อ่านซ้ำไปมาโอ้ ตัวตนมันเริ่มเลย
อืม
อืม อ๋อ ก็เลยโอ้ทำไมมันหลายชั้นหลายอย่างอย่างนี้นะ
อืม
โอ้ยลึกเข้าไปอีกนะคะ
ใช่ใช่
เนี่ย
ตอนแรกผมก็ไม่ตอนแรกผมก็ตอนแรกไอ้ ตอนแรกพระสูตรเนี่ยนะผมก็ผมก็ดูแล้วผ่านๆเนาะแต่มาสะดุดบางคำที่ผมผมไม่เข้าใจไงเอ๊ะท่านหมายถึงอะไรเนาะ
ค่ะ
ว่าเอ๊ะ
ค่ะ
คือไอ้ไอ้ไอ้มองสักแต่ว่ามองเนี่ยมันก็เข้าใจง่ายๆเนาะว่ามองแล้วไม่ไม่ได้ให้ค่าไม่ความหมายเงี้ยเนาะ แล้วไอ้ตัวธรรมะไอ้มองสักแต่ว่ามองฟังเสียงสักแต่ว่าฟังอันเนี้ยเข้าใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสเนี่ยเข้าใจ
ค่ะ
ธรรมารมณ์ก็สักแต่ว่าธรรมารมณ์อันนี้ก็เข้าใจนะก็คือหกประตูอะ
ค่ะ อ๋อ
แต่แต่มาสงสัยตัวไอ้เนี่ยเมื่อรู้แจ้งธรรมารมณ์ที่รู้แจ้งก็สักแต่ว่ารู้ไอ้ตรงเนี้ยผมมามาเก็ตทีหลัง
ค่ะ
ว่าอ๋อไอ้
อ๋อ
ไอ้ตัวที่มันอ๋อไอ้ตัวห้าตัวแรกนี่เองอ่ะที่เราอ๋ออ๋ออ๋อเนี่ยตัวเนี้ยเราไม่เห็นไอ้ตัวอ๋อตัวนี้ไง
ค่ะ
คือเรา
อ๋อ เหรอ
ใช่ไหม
ค่ะ
คือเราเห็นหมดอ่ะตากระทบรูปแล้วก็รู้ว่าอ๋อตากระทบรูปก็สักแต่ว่าตากระทบรู่ปอันเนี้ยเข้าใจ
โอ้โห ใช
แต่พอแต่พอว่าไอ้ตัวไอ้ตัวไอ้ตัวเข้าใจตัวเนี้ยมันก็มีซ้อนอีกว่ามันมีตัวเข้าใจอยู่
ค่ะ
มันก็ไม่หมดไง
อีก ไม่หมดสักทีเลย โอ้โหอาจารย์ฟันเฟรี้ยงตรงนี้เห็นชัดเลยค่ะ เออ
เออนี่แหละตัวนี้เขาจะติดเขาต
ไม่เป็นไรต่อัไปแล้วก็
ว ตัว
ตอนนี้มันก็โล่งอยู่
เออตัวนี้ตัวเนี้ยคนจะเข้าใจคนคนจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะท่านหมายถึงอะไร
ค่ะ
ท่านหมายถึงตัวตัวปัญญานี่แหละตัวปัญญาที่มันเห็นไงมันมันรู้แจ้งไง
อ๋อ
มันรู้แจ้งธรรมารมณ์ก็สักแต่ว่ารู้ไง
อ๋อ อ๋อตรงนี้เองนะเมื่อกี้ก็อ่านตรงนี้เหมือนกันนะ
อืม
แจ้งทำอารมณ์แต่ว่าทำอารมณ์ ก็วนซ้ำๆอยู่หลายรอบอยู่เหมือนกันนะ อ๋ออ๋ออ๋ออ่านแล้วก็เข้าใจแล้วค่ะ
อืมอืม
ว่าอืม
พี่พี่จะได้เขาเรียกว่าพี่จะได้
เอามันต้องวางตัวนี้
พี่จะได้ไปต่อเพราะมันตัวนี้มันตัวสุดท้ายแล้วนะ ตัวสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
เมื่อเธอ
เนี่ยไม่ได้ครูบาอาจารย์เนี่ยไม่ได้เรื่องแล้วพี่เจ๊งลูกเดียวแน่ๆเลย
<laughs>
อ๋อ กำลังกำลังพิมพ์ถึงท่านอาจารย์ว่าโอ้จะไม่รบกวนแล้วกำลังจะส่งละเหลืออีกสี่ห้าบรรทัด ถ้าอาจารย์โทรมาพอดีเลยเนี่ย โอ้เห็นท่านอาจารย์เห็นได้ยังไงอะแหลมคมมากเลยตรงเนี้ย
คือ อืม
อืม
คือมันเห็นจากไอ้
อืม
คือเรียกอะไรนะมันเห็นจากการการที่เราเราเขาเรียกอะไรนะเรารู้ไปเรื่อยๆรู้ไปเรื่อยๆมันก็เห็นความละเอียดที่มันมีมากขึ้นเรื่อยๆไง เออ
อ๋อ ค่ะ
เนี่ยท่าน
มันก็เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ
เอออาจารย์หลุดตรงนี้เออค่ะ
เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมนะทำไมเมื่อรู้แจ้งธรรมารมณ์ที่ได้รู้แจ้งก็สักแต่ว่ารู้อะ ก็เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าไอ้ตัว
ค่ะ
ไอ้ตัวการกระทบห้าตัวแรกเนี่ย นะถ้าเกิดมันกระทบปุ๊บดับปั๊บเนี่ยนะมันจะไม่เกิดธรรมารมณ์ไง ตัวเนี้ยตากระทบรูปปุ๊บดับตาเอ่อหูกระทบเสียงดับอย่างเงี้ย
อืม อ๋อค่ะ
แต่พอแต่พอมันกระทบปุ๊บเนี่ยนะถ้ามันส่งลูกต่อไปยังธรรมารมณ์เนี่ยนะ มันก็จะเกิดไอเนี้ย เออเขาเรียกว่าอะไรธรรมารมณ์ เกิดขึ้นก็สักแต่ว่ารู้ไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะเกิดธรรมารมณ์ต่อมาไงจะเป็นตัวธรรมารมณ์มีอะไรบ้างอ่ะก็จะมีไอ้ไอ้ตัว
อืม ค่ะ
อีกสี่ตัวก็คือ เอ่อ สัญญาสังขารวิญญาณสี่ตัว ไอ้ตัวตัวเนี้ยที่มันจะเกิดเป็นมโนขึ้นมาเนี่ยมโนขึ้นมาเป็น
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะค่ะ
เป็นธรรม เอ่อธรรมารมณ์อ่ะเป็นธรรมารมณ์ขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วเราก็มี
อ๋อ
มีมีการรับรู้ด้วยใจอย่างเงี้ย ตัวเนี้ย
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราแค่สักแต่ว่าธรรมารมณ์มันก็จะจบ นะจะก็จะจบแต่ว่า
อืม
แต่ว่ามันก็จะมีอีกชั้นหนึ่งอ่ะไอ้ตรงที่ว่ามีมีผู้มีผู้เข้าใจตรงเนี้ยตรงเนี้ย ที่ว่า มันอ่าพอมันมามาถึงกระบวนการธรรมารมณ์สักแต่ว่าธรรมารมณ์ปุ๊บ มันก็จะมีตัวไอ้ตัวตัวผู้รู้เนี่ยที่ไปรู้ไอ้พวกนี้อีกทีหนึ่งเขาท่านก็เลยบอกว่า
ค่ะ อืม
เมื่อรู้แจ้งธรรมารมณ์ที่รู้แจ้งคือหมายหมายถึงว่าเราเข้าใจหมดแล้วนะไอ้หกประตูเนี่ย
ค่ะ
เรารู้แจ้งหมดแล้วนะแต่เราก็ยังสักแต่ว่าไม่ได้ไงเพราะว่าเรามีมีมีตัวตัวที่เป็นปัญญาอยู่อะเขาให้ทิ้งตัวปัญญาตัวเนี้ยว่าเออมันรู้แจ้งปุ๊บคุณก็ต้องทิ้งมันด้วยนะว่ารู้แจ้งแล้ว
อืม
ถ้าคุณไม่ทิ้งมันก็ไม่หมดเนี่ยตรงเนี้ยตัวเนี้ยสำคัญนะมันตัวสุดท้าย มันเป็นตัวปัญญา
เหมือนกับเรา มันก็เราแบกแบกแบกปัญญาไปด้วยมันก็
ใช่
ไปไม่ได้
มันก็ไม่บริสุทธิ์ทันที
อ๋อ โอ้ ลึกซึ้งเนาะ
ลึกซึ้ง
ค่ะ โอ้ยขอบพระคุณมากเลย
เออแต่ว่าผมคือไอ้บทเนี้ยต้องสอนได้เฉพาะคนที่ผ่านมาแล้วถึงจะเข้าใจ ถ้าคนยังบอยู่ไอ้ไอ้ขั้นตอนแบบมองสัตวมองเขาก็ยังไม่เข้าใจหรอกนะ มันก็ต้อง
อ๋อค่ะ
ต้องให้เขาให้เขามองสัตวมองให้คล่องก่อนนะแล้วค่อยสอนในบทเนี้ย
ค่ะค่ะ โอ้โหบทนี้
ว่า
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ
อืม
นี่เมื่อเช้าเราตื่นมาแล้วมีความรู้สึก นิ่งเงียบ
อืม
ราบเรียบไปหน้ากองเลยว่ะมองอันนี้ก็เหมือนอันนี้
อืม
โอ้ยไม่ใช่ตัวตนอะไรเนี่ยโอ้ยมันรู้แล้วก็มันก็ออกขึ้นมาแล้ว
อืม
มันก็เป็นตัวตนมันเริ่มนี้เข้าไปเกาะความรู้ตัวนี้อ่ะ
ใช่ใช่
อ๋อเนาะ พออาจารย์ไล่มา โอ้ยตอนแรกไม่เข้าใจโทรเลยโอ้พระอาจารย์บอกว่าไม่ว่างก็เลยนั่งอ่านต่อเมื่อกี้อะ ป้าฮะ เข้าใจแล้ว และก็โทรมาอีกยิ่งแน่นขึ้นเลยค่ะ
<laughs> เออเออ
โอ้ยถ้าไม่มีครูบาอาจารย์ชี้นี่เจ๊งแน่ๆเลยเนี่ย
ก็จะก็จะติดไปพักใหญ่แหละจะติดพักพักใหญ่จนไปแกะเองอะแหละเนาะติด
อ๋อ
มันยังติด
ค่ะ เอ้ยกราบขอบพระคุณอย่างสูงสุดเลยค่ะ
อืมอืม
อือหือค่ะ
การการการมีคนชี้แนะมันจะเร็วนะมันจะไม่ติดเลยแหละมันแป๊บแป๊บแป๊บมันใช้เวลาแค่หลักวันหลักเดือนนี่
อ๋อ เนาะ
ก็จะเห็นสมัยพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านท่านท่านตัดกับบางคนนะตัดครั้งแรกเป็นโสดาบันนะตัดครั้งที่สองอรหันต์เลยคิดดูตัดสองครั้งเอง บางองค์อ่ะ สองครั้งเอง
โอ้ย
เพราะว่าท่านรู้ไงว่าเดี๋ยวมันต้องติดต้องติดไอ้ตรงนี้แน่
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวต้องมามาสอนอีกรอบหนึ่ง
เออเนาะ โอ้ยแล้วเมื่อเมื่อเช้าเนี่ยฟังของใครไม่ทราบอ่ะหนึ่งเก้าสองมั้ง ที่ลงในช่องธาตุรู้อ่ะ
อืม อืม
เออเลยได้ฟังท่านอาจารย์อ่ะ ท่านอาจารย์สว่างอ่ะเล่าว่า เออ ท่านอาจารย์บรรลุยังไงเนี่ย
อืม
เออ ก็ก็ชื่นชมมาแล้วแล้วคนนั้นเขาก็เลยเข้าใจไปเลยหนึ่งเก้าสองหรือเปล่าไม่ทราบอี
อืม
พี นะ
อืมอืมก็ก็เห็นลงในไลน์กันอยู่
ค่ะ
ก็
ค่ะ อืมอืม
คือในคือในในคลิปผมจะมีมันจะมีรายละเอียดอยู่นะแต่ละคลิปไม่เหมือนกันหรอกมันจะมีรายละเอียดจะซ่อนเกร็ดเกร็ดเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนี่ย
โอ้ย
ถ้าใครฟังแบบฟังฟังผ่านๆก็ก็บางทีเขาก็จับไม่ได้เนาะแต่บางถ้ากดบางคนที่ฟังเอ่อฟังแล้วเก็บรายละเอียดเขาก็จะได้
เออเนาะ ค่ะ ค่ะ
มันมีรายละเอียดอยู่ในนั้น
มัน มันมัน มันยังไงมันแตกออกมา ทีละเล็กทีละน้อยแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอ่ะนะ
อืม
ที่ที่เขาถ่ายทอดให้อาจารย์ฟังและอาจารย์ชี้แนะเนี่ย โอ้ยมันแหลมคมนะบางทีกับจุดนิดเดียวเองอ่ะ
อืม
ที่ที่เราพลาดไปอ่ะเราฟังซ้ำนี่อ๋อมันก็มีการออกขึ้นเนาะ
อืม
ก็ก็ออกไปเรื่อยๆอ่ะเออก็เลยเงียบเลย
อืม อืม
เนี่ย
อืม
ขอบคุณนะคะ
ครับครับ
อืม ค่ะไม่กลัวแล้ว
ครับครับ
กราบสวัสดีค่ะค่ะ
ครับครับ